อาบน้ำให้บางบาววันนี้อุณหภูมิขึ้น คันตัว อาบน้ำเนาะอาบน้ำเนาะลูกเนาะ ยิ้มก่อนยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องสิ นะเบาๆนะ ก็หนาวนิดนึงนะลูกนะ น้ำไม่ค่อยเย็นหรอกวันนี้อุณหภูมิขึ้นลูก หนูคันตัวนี่เนาะ
เก่งบ่าวนี่เก่ง บ่าวเก่ง
เราเก่งนะ
หอมกับคน
ตัวหอมๆเนาะบ่าวเนาะ หอมๆนะ หอมๆนะลูกนะ น้องบ่าวคันตัวนะลูกนะ โอ้หลาคันโตติลูกเอาแม่เกาให้ เกาให้เกาให้ เอ๋ลูกใครคุยกัน พี่บ่าวอาบน้ำเด้น่ะหนูพวกนั้นไม่ยอมอาบน้ำเลยวิ่งหนี พี่บ่าวชอบสะอาดนะพี่บ่าวนะ พี่บ่าวดูกล้องสิลูกพี่บ่าวหล่อออกจะตาย ลูกค่อยๆนะ แล้วหนูก็สบายตัวเนาะลูกเนาะ ใครบอกเบาๆ ไม่ได้อาบน้ำเป็นอาทิตย์ตั้งแต่หนาวมา เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยคันมากเลยใช่ไหมเอาเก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 า เกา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  เดี๋ยวแม่ถูให้ถูดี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 โอ้ อย่าเพิ่งสะบัดดิ โอ้ยยายก็เลาะหนาวดิเนาะ เดี๋ยวค่อยสะบัดเดี๋ยวค่อยสะบัดเดี๋ยวให้เสร็จก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มาล้างหน้าก่อน ล้างคอ ล้างคอก่อนลูก แล้วหนูก็ไปตากแดดนะ พออาบเสร็จหนูไปตากแดดนะ ตากแดดเลยนะลูกนะ เดี๋ยวดวงล้างหน้าที่ลูก มา มางี้ ดูกล้องก่อน ครับผม ผมอาบน้ำสะอาดแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ <laughs>